วู้ สักทีนะเนี่ย เฮ้ย เป็นการลบล้างเรื่องของข่าวลือนะครับ ที่หลายๆคนมาถามผมมากเลยว่าเกมยกเลิกไปยังครับพี่ ไม่เห็นมีการอัปเดตเลยเลยเงี้ย State of Decay สาม ได้มีการเผยโฉมให้คุณได้ดูตัวอย่างใหม่ไปแล้ว ซึ่งบอกตามตรงนะครับว่าผมถูกใจมันมากเลยนะ ประมาณหนึ่งเลยครับ ประมาณหนึ่งเลย สวัสดีครับทุกคนผมปอนจาก Planet TripleP นะครับ และนี่คือรายการ Patch Talk ที่เรียกว่าคุณจะได้รับข่าวสารการอัปเดตตัวเกม State of Decay ภาค สาม ก่อนใครเพื่อนเลย ฮ่ายังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนะ เอาไม่สิ ต้องบอกว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมาอัดคลิปต่อเนื่องเลยนะ จากที่ว่าเราลงไลฟ์สดนะครับ ในงานเกม Xbox นี่แหละ วันนี้ครับเราจะมาถอดรหัสทุกอย่างนะครับ ที่ว่าอยู่ใน trailer ใหม่ของเกม ไปดูกันได้เลยครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ เพราะว่าเสียงเริ่มหายแล้วครับ อัดเสียงต่อจากไลฟ์สดนี่แบบ เสียงแทบจะไม่เหลือเลย <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะ แป๊บนึง อืม เริ่มมาตั้งแต่เรื่องแรกเลยครับ ที่เขาแจ้งมาแล้วว่านี่คือ in game footage รวมถึง cinematic ด้วย เราจะได้เจอภาพในเกมภาคสามแบบนี้นะ ซึ่งมันดูสวยงามถูกใจผมประมาณหนึ่งเลยครับ ค่อนข้างชอบเลยครับ แต่ก็ถือว่าทีมงานเนี่ยวางประกาศสิทธิ์มาแล้วนะ ว่านี่คือ in game นะ ตัวเกมจริงออกมาจะ downgrade หรือเปล่าเนี่ย ถ้า downgrade ขึ้นมาคือขอติไว้เลยแล้วกัน ขอด่าไว้เลยนะ อย่า downgrade เลย ภาพมันดูดีมากแล้ว มีลายเส้นเป็นของตัวเองดีมากเลยด้วยครับ อืม สิ่งต่อมาที่เราได้รู้นะครับ ก็คือโลกของเกมนี่แหละ จากจุดนี้นะครับ คุณจะได้เห็นน้องไดโนเสาร์หนึ่งตัวนะ ซึ่งถ้าว่าไม่ได้ตาม lore ของเกมนะครับ คุณอาจจะมองว่าคือมันก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งปะ ไม่ได้น่าจะมาสำคัญอะไรขนาดนั้นเลยนี่นา ผมจะบอกว่าคือมันทำให้เราได้รู้นะครับ หนึ่งอย่างเลยแบบชัดเจนเลยว่า โลกของเกมมันจะไม่ได้ไปไหนไกล และก็จะไม่ได้เป็นการ setting จักรวาลใหม่ด้วย ตุ๊กตาไดโนเสาร์ที่ว่าเราได้เห็นนะครับ คือน้องบรอนโต จากร้านน้ำมันบรอนโตแก๊สนี่แหละ เออ น้องไม่ใช่ไดโนเสาร์แบบว่าทั่วไปนะครับ มันอยู่ในเกมอยู่แล้ว ถือว่า confirm นะ ว่ายังเป็นจักรวาลเดิม และพื้นที่ในการเล่นก็คงจะไม่ได้ไปไหนไกลมากเกินจาก ห้า แผนที่ปกติด้วย Rucker County Meeker Valley Trumbull Valley Providence Ridge Cascade Hill อาจจะมีเพิ่มแดนฟอร์ดเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันคงไปไหนไม่ไกลหรอก จุดที่สองต่อมานะครับ เราจะเห็นว่ามีซอมบี้หนึ่งตัวเนี่ยกำลังจะโดนตัวละครใน trailer สังหาร โอเค มันก็ดูจะเป็นปกติดี ไม่น่าจะมีอะไร แต่ถ้าดูดีๆแล้ว ผมเห็นถึงจุดที่มันน่าสงสัยอย่างมากเลยครับ ปกติแล้วนะ ซอมบี้ในเกมนี้มันจะมีลูกตาสีเหลือง หรือว่าจะเป็นลูกตาสีแดงเป็นธรรมดาของจักรวาลนี้ไปแล้ว เราไม่นับ Feral นะ เพราะว่า Feral คือมันพิเศษไปแล้ว แล้วผมก็จะไม่นับไอ้พวกแบบว่า อ่า <laughs> ไอ้ ไอ้พวกแบบ Black Plague Heart อะคุณ Sentinel อ่า Combustible Burnout อะไรพวกเนี้ยไม่นับนะเว้ย ไอ้พวกนั้นคือไม่อยากจะเอามาเข้าอยู่ใน lore เลยอะตาสีฟ้าอะไรของมึง ไม่เอาครับ โอเค ซอมบี้ตอนแรกนะครับ ถ้าคุณดูดีๆนะ ตาเขาไม่ได้เรืองแสงนะเว้ยคุณ แต่พอกระพริบตานะครับ แสงกลับมาซะงั้น อ้าว ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าจะสื่อถึงอะไรนะ แต่พอจะเดาได้ว่าคือมันคือระยะการจู่โจมและก็ระยะ dormant หรือเปล่า dormant นะครับคือการจำศีลหรือว่าอยู่เฉยๆ save พลังงาน ลูกตาซอมบี้จึงไม่ต้องมานั่งเรืองแสงอะไรออกมาหรือเปล่า แต่พอมันรู้ตัวว่ามีคนกำลังเข้ามาใกล้ มันจึงเข้าสู่ระยะการล่าเหยื่ออีกครั้งหรือเปล่า ลูกตาจึงกลับมามีการเรืองแสงอีกรอบนึง นี่ถือว่าเป็นของใหม่มากเลยนะครับ เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย และก็ไม่รู้ด้วยว่ามันทำได้ด้วยนะ ในการเล่นภาคสาม detail ตรงนี้อาจจะถูกนำไปพัฒนาเพื่อระบบของ Stealth Mode ของพวกซอมบี้ก็ได้นะครับ พรางตัวไว้ก่อน แล้วก็ค่อยรอเหยื่อนะครับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ไม่เลวนะระบบเนี้ย ประเด็นข้อนี้ยังไม่จบนะครับ เราตัดเรื่องของซอมบี้ที่ว่าลูกตาเรืองแสงออกไปก่อน เรามาย้อนดูถึงจังหวะของการกระพริบตาซอมบี้ดีกว่า คือการกระพริบตาเนี่ยเป็นการ reflex ของมนุษย์อย่างหนึ่งนะครับ เป็นปกติ สมองสั่งการได้ แต่ว่าซอมบี้มันคือตายไปแล้วไม่ใช่หรอ ผมก็คิดว่าสมองนะครับคงไม่ทำงานเป็นปกติแล้ว หรือไม่ทำงานเลยผมว่าก็คงจะไม่ผิดอะไรนะครับ อ่ะ แต่ทำไมมันกระพริบตาได้อยู่อ่ะ เป็นเช่นนั้นเราคงต้องมองพวกมันใหม่แล้วนะ ณ ตอนนี้คงต้องย้อนกลับไปหาคำเดิมจากภาคที่หนึ่งแล้วก็ภาคที่สองนะครับ ที่เขามีคำกล่าวว่าพวกซอมบี้คือประชากรใหม่ของโลกไปแล้วครับ มันเหมือนจะมีระดับชนชั้นของพวกมันเองด้วย จากคำกล่าวของร้อยโทเมเรเดตในภาคที่สอง การมีชนชั้นนะครับก็แสดงถึงการนึกคิดของพวกมันเนี่ยแหละ ว่าพวกมันนะครับก็มีสมองสั่งการอยู่ด้วยเหมือนกัน มันควรเดินตามใคร มันก็เดินตาม Screamer นี่แหละ ซอมบี้ที่ว่าคิดเองไม่ได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะคำว่า brainless นะครับไร้สมองอะมาเทียบจุดนี้ก็ดูจะขัดกันเกินไปนะครับ นี่คือสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งไปแล้ว โดยสมบูรณ์ด้วยนะครับ ตรงตามความตั้งใจของดรโทมัสฮอร์นผู้พัฒนาเชื้อปรสิตนะครับ ฟังให้ดีนะ เชื้อปรสิตนะครับ ไม่ใช่ไวรัสนะคุณ ดรโทมัสฮอร์นนะครับ ต้องการให้มันเนี่ยเป็น life form ใหม่นะครับ สร้างจากปรสิตที่มีโครงสร้างไม่ได้ซับซ้อน ปรสิตในวันนี้ก็เลยกลายเป็นตัวคอยสั่งการร่างของ host นะครับ ให้ทำงานได้ตามปกติแบบเรื่อง reflex ทั่วไปนี่แหละ เพราะหลักการแล้วปรสิตตัวนี้จะเกาะอยู่ในสมอง พวกมันก็น่าจะเทคโอเวอร์ร่างกายของ host ไปแล้ว และก็ใช้ชีวิตในร่างนี้ไปแล้วโดยสมบูรณ์ด้วยนะครับ ในประเด็นข้อนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะ จะได้จำกัดความพวกมันได้สักทีนะครับว่านี่คือหนึ่งสิ่งมีชีวิต ที่คำว่าซอมบี้เนี่ยก็เป็นแค่คำเรียกลักษณะโดยภาพรวมเฉยๆ จุดที่ สาม ต่อมานะครับ เราจะได้เห็นฉากที่ว่าเต็มไปด้วยป่าไม้เยอะแยะเลยครับ พอจะเดาได้ว่าคือโซนการเล่นในภาค สาม ของเรานะ น่าจะยังอยู่ในบ้านนอกเหมือนเดิมครับ ตามที่ว่าทีมงานเคยประกาศไปแล้วว่าพวกเขาเนี่ยสะดวกใจมากเลยนะ กับการทำงานที่ว่าต้องสร้างฉากเป็นบ้านนอก มากกว่าต้องไปนั่งทำงานกับการสร้างเมือง จากปัญหาที่ว่าต้องทำให้บ้านทุกหลังนะครับเข้าได้ การจะสร้างแบบนั้นในเมืองเนี่ยมันกินทรัพยากรมากเกินไปนะครับ การเล่นในเมืองใหญ่จึงไม่เคยปรากฏออกมาให้คุณได้เห็นเลย เช่นนั้นสิ่งที่ว่าเราจะได้เล่นคงไม่ได้ต่างอะไรจากภาคสองนะครับ คือพื้นที่ในแบบบ้านนอกเหมือนเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่ายังมีเรื่องของกลุ่มควันสีแดงที่ปรากฏออกมาอยู่ด้วยนะครับ เอาแหละผมว่าเพื่อนๆที่ว่าเล่นเกมนี้มาพอสมควรแล้วเนี่ย คุณก็น่าจะเดาออกนะครับว่าควันนั้นคือควันอะไร มันคือควันของ Plague Heart นี่แหละที่ว่าคุณได้เจอในภาคสอง แต่ว่าแต่ว่า คุณเห็นถึงความแตกต่างไหมครับ ใน trailer นะ มันเข้มและมันก็ใหญ่กว่ามาก ส่วนในเกมเนี่ยไม่ได้ดูใหญ่และก็หนาแน่นอะไรเลย รวมถึงไม่ได้มีการส่องแสงสีแดงชัดเจนอีกด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่ Plague Heart ธรรมดาแล้ว อยู่ในระดับของสิ่งที่เรียกว่า Plague Wall นะครับ อุ้ย <laughs> เอางั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ผมขอวางทฤษฎีว่าคือนี่คือส่วนหนึ่งของ Plague Wall ครับ อืม เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมนะ ตอนนี้คือทราบแค่เรื่องของ Plague Wall ไปก่อน ว่ามันน่าจะเป็น Enemy หลักในเกม ในการต่อสู้ของเราเนี่ยแหละ จุดที่ สี่ ต่อมานะครับ คือฉากที่ว่า support กับทฤษฎีเรื่องของ Plague Wall นะครับ เมื่อสักครู่นี้แหละ คุณดูที่พื้นได้เลยนะครับ การมีเศษชิ้นเนื้อวางอยู่แบบนี้เนี่ย แล้วมันก็ไปเกาะติดกับสภาพแวดล้อมทั่วไปด้วย ของแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับ Plague Heart นะครับ Plague Heart เนี่ย เป็นแค่การรวมตัวของพวกซอมบี้ขนาดหยิบมือ มันเป็นแค่ว่าก้อนเนื้อขนาดเล็กที่สร้างแสงสว่างออกมาได้แค่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า Plague Wall เนี่ย คือการรวมตัวของพวกมันระดับมากกว่านั้นครับ Plague Wall คือการจำกัดความของคำว่า Plague Heart รวมกันหลายอันมากๆ มันรวมกันหลายอันมากๆครับ จึงเกิดเป็นกำแพงแบบนี้ และมันจะเป็นการสื่อถึงว่าดินแดนจุดนั้นนะนะ ที่มีการปรากฏตัวของ Plague Wall ขึ้นมานะครับ มีความหนาแน่นของเชื้อนะครับ ที่ว่าโคตรรุนแรงมากกว่าทั่วไปมากๆ จะมีพวกตัวสีแดงที่ว่าเยอะกว่าเดิมหลายเท่าตัว จนบางครั้งมันหาซอมบี้ทั่วไปไม่เจอเลยครับ โอเค บางทีมันอาจจะไม่ได้กลายพันธุ์เป็น Plague Wall ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นขั้นกลางระหว่างของ Plague Heart ไป Plague Wall ก็ได้ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ จุดที่ ห้า ต่อมาในฉากนี้ทำเอาผมอธิบายไม่ไม่ถูกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ย พวกซอมบี้มันสร้างสิ่งแบบนี้ได้ไงวะ มันคือลูกทรงกลมคล้ายกับกระเปาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีเศษชิ้นเนื้ออยู่ข้างในด้วย อะไรแบบนี้ไม่เคยปรากฏออกมาในพื้นที่ของ Plague Wall หรือว่าจะเป็น Plague Heart ธรรมดาด้วยก็ตามนะ ในหัวผมนี่คือไม่ได้มีภาพจำแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยเจอไอ้กระเปาะอันเนี้ยมันปรากฏออกมาเลย ไม่เคยเห็น ก็เลยเดาไม่ออกนะครับว่าการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เศษเหล็กตามฉากก็ได้มั้ง มั้งนะ <laughs> แต่ขอเดาไปก่อนเลยว่าคือไม่ใช่อ่ะ มีความเกี่ยวข้องกับ Plague Vault แน่นอนนะครับ อาจแต่มันก็ชัดเจนนะครับว่านี่คือพื้นที่ Plague Vault แน่ๆ เพราะด้วยการที่ว่าเศษชิ้นเนื้อนะครับรวมตัวกันรอบรถแบบนี้เนี่ย เป็นที่อื่นไปไหนไม่ได้แล้วแหละ ต้องเป็น Plague Vault ครับ อ่า พวกคุณอาจจะตั้งคำถามเพิ่มเติมนะครับว่า Plague Vault จริงเหรอพี่ จริงหรือเปล่าวะ ผมต้องการหลักฐานที่มันมั่นใจมากกว่านี้อีกรอบหนึ่งได้ปะ โอเค ได้ครับ มันก็มีหลักฐานมารองรับเหมือนกันนะ ทุกครั้งที่ว่าเราได้เจอกับ Plague Vault นะครับ สัญญาณวิทยุจะตอบสนองได้แย่ลง หรือถ้าว่าพื้นที่จุดนั้นเนี่ยมี Plague Vault หรือว่า Blood Plague มากเกินไป คุณจะใช้วิทยุไม่ได้เลย ตัวละครใน trailer เนี่ยก็ได้มีการใช้วิทยุนะครับตอบกลับขอความช่วยเหลือ ซึ่งเสียงที่ว่าคุยนะครับก็มีบางจังหวะที่ว่าสัญญาณไม่ชัดเจนเหมือนกัน
We found hope in each other.
Need help. I'm surrounded. They're everywhere. There's way more than I was expecting.
We found hope in each other.
Need help. I'm surrounded. They're everywhere. There's way more than I was expecting.
บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของความถี่ช่วงจังหวะที่ว่าหลุดไปก็ได้ แต่ตามจักรวาลของเกมแล้ว เราจะปล่อยเรื่องของ Plague Vault แบบนี้เนี่ยไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ส่งผลต่อวิทยุเหมือนกัน จุดที่ หก ต่อมานะครับ เราจะได้เห็น gameplay เสี้ยวหนึ่งของการยิงปืน โอ้โห ชอบว่ะ อันนี้ชอบเลยนะส่วนตัวครับ ค่อนข้างดีเลยเว้ย เออ ทั้งการจัดวางมุมกล้องนะครับ ที่ว่ายังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมเอาไว้ ก็ต้องขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรในส่วนนี้นะ ยิ่งการเดินยิงแล้วมีการสับเปลี่ยน pacing ของท่าทางด้วยนะครับ สวยๆเลยเนี่ย ตอบโจทย์มากคุณ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครไม่ได้ทำการสไลด์ทั้งตัวเพื่อหันปืนแค่ว่ากระบอกเดียวอ่ะ เออ เหมือนในภาคสองอะคือต้องหันทั้งตัวนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ยิงตัวต่อไปอ่ะใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้คือหันแค่เฉพาะส่วนก็พอแล้ว ขายงานแอนิเมชันแบบว่าล้ำๆไปเลย แบบนี้ถือว่าดีครับ ถือว่าซื้อฮะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดการยิงออกไปเนี่ย ผมค่อนข้างที่ว่าจะมั่นใจในฝีมือของทีมงานอยู่เป็นทุนเดิมนะ เพราะว่าในทีมงานมีคนบ้าปืนอย่างนะแบรนด์ฟิจเจอรัลนี่แหละ คอยทำงานในส่วนนี้อยู่แล้ว ก็เลยมองว่าเราน่าจะเชื่อมั่นได้นะครับ ทางเรื่องของระบบเสียงปืน แอนิเมชันของปืนต่างๆ ในภาคนี้มันน่าจะดีขึ้นมาก รวมถึงเรื่องของการปรับแต่งปืนด้วย โอเค ใน trailer วันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปรากฏออกมาให้เราได้ดูนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าคือระบบเนี้ยมีจริงหรือเปล่า แต่ถ้ามาแบบนี้เนี่ยพี่ต้องมาแล้วป่ะ เรื่องนี้คนขอกันมาเยอะมากครับ อืม สายปืนอย่างเราก็คงจะวางใจได้ว่าจะเห็นภาพการ reload ปืนแบบสวยๆงามๆ ตามแต่ละชนิดที่ว่าคือมันจะต้องเป็นไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าปืนไหนก็ต้องดึงโบว์ท่าเดิมตลอด มันดูจะเหมือนภาคสองอะคุณมันขัดใจผมมากกันนะเรื่องเนี้ย และก็ในฉากนี้นะครับขอแถมอีกเรื่องนึงแล้วกันนะ ก็คือเรื่องที่ว่าการเข้าไป loot ในบ้าน หรือว่าฉากบ้านเมืองต่างๆ เพื่อนๆสังเกตเห็นบ้านหน้าๆตัวละครไหมครับ มันคือบ้านต้นแบบที่ว่าใช้กันตั้งแต่ภาคที่หนึ่งแล้ว และก็มีมากมายจนเป็นบ้านหลักของเกมไปเลยด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เนี่ยเราคงจะได้เล่นกันแค่บ้านชั้นเดียวเหมือนเดิม โซนบ้านนอกเหมือนเดิม ตึกรามบ้านช่องอาจจะมีเสริมเข้ามาเป็นชั้นสอง ชั้นสาม เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะจนถึงขนาดที่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ได้นั่นแหละ แบบนิวยอร์กหรือว่าจะเป็นดีทรอยต์หรือว่าจะเป็นซีแอตเทิลอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
And that helped us find the courage to keep going, to fight on.
Oh my god ฉากนี้เลยตาแตกมาก โอ้โห บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> Screamer ถูกออกแบบใหม่คุณ ว้าว ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วครับ ทั้งปอด ทั้งซี่โครงที่ว่าฉีกออกมาด้วย หุย ดูดีนะ เออ Screamer รูปแบบใหม่เนี่ย เราเห็นว่ามายืนในฉากตอนที่ว่าตัวละครยิงปืนด้วยนะ แต่ก็ค่อนข้างงงกับมันมากเหมือนกันว่าทำไมต้องแก้ผ้าด้วยอะ โอเค มันอาจจะพอจะเดาได้ว่าเป็นการตัดปัญหาเรื่องของการทำเพศซอมบี้พิเศษ ที่ว่าต้องมีทั้งเพศชายและก็เพศหญิงก็ได้ เพราะว่าการใส่แค่กางเกงเนี่ย มันดูจะเป็นการบอกว่า Screamer มีแค่เพศชายเท่านั้นหรือเปล่านะ อ่า ใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ทีมงานมีโปรเจกต์ในการทำซอมบี้พิเศษให้เป็นทั้งเพศชายและก็เพศหญิงด้วย แต่เนื่องจากเรื่องพวกนี้นะครับต้องใช้เวลาพอสมควร กับงานเกมระดับของพวกเขาเนี่ยมันหนักเกินไปนะครับ โปรเจกต์นี้ก็เลยไม่เกิดขึ้นในภาคสอง พอจะมองออกนะครับว่าคือออกแบบมาให้ดูเป็นแนว skeleton ไปเลย เพราะมันคือมวลกล้ามเนื้อและก็กระดูกนะครับที่ว่าเพศชายและก็เพศหญิงเนี่ยมีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาถามกันอีกว่าคือ Screamer ที่ว่าได้เจอเนี่ยเป็นเพศอะไร มั้งนะ อันนี้ผมคิดนะครับ แต่สิ่งเดียวที่ว่ายังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิมนะครับก็คือของเหลวที่ต้องออกมาพร้อมกับการกรีดร้องทุกครั้งนี่แหละ โดยปกติแล้วนะครับ Screamer จะมีเลือดออกมาเสมอทุกครั้งที่ว่ามันร้องออกไป และก็รูปแบบใหม่เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลย มีของเหลวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือได้เห็นแล้วว่าลูกตาของมันเนี่ยไม่ได้หายไปไหน ส่วนการเรืองแสงได้อันนี้ยังไม่มีคำตอบในใจสำหรับผมนะ ว่าทำไมปรสิตต้นแบบของเกมถึงทำให้มันเรืองแสงได้แบบเนี้ย แสดงว่าคือปอดเนี่ยคือจุดหลักเลยแบบเป็นจุดที่ว่าไอ้เจ้าปรสิตตัวนั้นน่ะมันจะเข้าไปผลิตไปขยายพันธุ์อะไรของมันก็ไม่รู้ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าคือเรืองแสงทำไม ไว้รอตัวเกมเฉลยแล้วกัน ฉากที่เจ็ดต่อมานะครับคือตอนที่ว่าผู้รอดชีวิตได้เดินทางมาถึงสะพานแล้ว และนี่คือการ confirm อีกรอบเลยว่าพื้นที่บนจอไม่ใช่ Plague Heart ธรรมดาทั่วไป แต่มันคือ Plague War ไปแล้วครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่ว่าตัวละครสู้กันเนี่ยโอเค จุดนั้นมันอาจจะนับว่าเป็น Plague Heart ที่กำลังพัฒนาตัวเองก็ได้นะ เออ แต่ถ้าว่าเยอะจนก่อสะพานได้ขนาดนี้เนี่ย รวมถึงความเข้มข้นของมันที่มากจนทำให้กลางคืนสว่างไปด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นี่คือ Plague War แน่ๆ ในเมืองข้างหน้าเนี่ยมันต้องเดือดแน่ๆครับ อืม และพระเอกของเราก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว หูย มันคือ Juggernaut รูปแบบใหม่เว้ยคุณ ออกแบบมาแนวเดียวกันกับ Screamer เลย นั่นคือเน้นกล้ามเนื้อ เน้นมวลของร่างกายที่ว่าเด่นชัด ถามว่าผมโอเคไหมผมโอเคกับมันนะ มันรู้สึกว่าเป็นการ set up ภาพจำของพวก Freak แบบใหม่ไปเลยครับ Screamer เห็นปอด อ่อนแอลงง่ายเพราะว่ากล้ามเนื้อก็ไม่ได้มีเลย เห็นปั๊บคือรู้ได้เลยครับว่านี่คือ Screamer แน่ๆ Juggernaut ตัวใหญ่มวลกล้ามเนื้อระเบิดระเบ้อ ก็ชัดเจนไปเลยว่านี่คือภาพจำใหม่ของมันนะครับ แหม่แต่ก็อดคิดถึงอีกสองตัวไม่ได้เลยครับ อีกสองตัวจี๊ดด้วย Bloater กับ Feral เนี่ยแหละ โอ้โห ดาวเด่นเลยนะสองคนเนี้ย ผมจะรอดูว่าทีมงานจะพลาดเรื่องนี้ไหมนะ เรื่องของการดีไซน์ Feral ออกมาแบบใหม่เนี่ยแหละครับ ถ้าเขาทำลูกตาใส่มาถือว่ากลืนน้ำลายตัวเองนะ อันนี้ผมขอปักธงไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะติแน่ๆ ถ้าดีไซน์มาแล้วแล้วมีลูกตาในตัวเนี่ย ถือว่าผิดนะ ฉากสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือเป็นฉากที่ว่าเป็นการนำสิ่งของของผู้เสียชีวิต มาวางรวมกันไว้เป็นที่ระลึก ตรงตามคอนเซปต์เกมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้แหวกแนวอะไรนะ เกมจะดำเนินด้วยความเป็น legacy ส่งทอดต่อกันแบบรุ่นสู่รุ่น ของพวกนี้ก็คงจะทำขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงเอกลักษณ์ของเกมเหมือนเดิม ว่าไม่ได้จางหายไปไหนในเรื่องนี้ ในฉากนี้ก็จะมีไอเทมและก็ความเป็นโลกของเกมสูงมากเลยนะครับ และก็น่าจะเป็นการบอกไกลๆว่า มันไม่น่าจะไปไหนไกลจากพื้นที่เก่าๆเลย เริ่มจาก Spiral Racing Team ด้านบนสุดนะครับ นี่คือทีมแข่งรถสังกัดร้านน้ำมัน Spiral ในโลกของเกมครับ เจอได้ทั่วไปอยู่แล้ว ถัดต่อมาด้านขวา นี่คือแผนที่แดนฟอร์ด ฉบับเต็มนะครับ ใช้ในเกมภาคหนึ่งด้วย ลงมาชั้นล่างครับ มีตุ๊กตาแช็กกี้แจ็คหนึ่งในมัสคอตของแผนที่โพบริดที่คุณก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีทางพลาดหรอกครับ ตัวเบ้อเร่อซะขนาดนั้น อืม ถัดไปด้านขวาครับ นี่คือใบโบชัวที่ว่าให้เรารู้จักกับเมืองทรัมบูวาลีเป็นหนึ่งในโฆษณาที่ว่าทำร่วมกับน้ำมันบรอนโต ให้ใครก็ตามที่ว่ามีแผนที่ฉบับต้นของทรัมบูเนี่ย เข้าใจว่าคุณมาถึงทรัมบูแล้ว ก็เพราะน้ำมันบรอนโตนี่แหละ ที่คุณเติมเข้าไป ถัดไปด้านขวาครับ แก้วน้ำจากแบรนด์กาแฟเทรคเปโซก็คือ T-Rex บวกกับเอ็กเพรสโซอ่ะ เออ เป็นเทรคเปโซนะครับ เป็นกาแฟที่ว่าชาวเมืองทรัมบูวาลีเนี่ยดื่มกันเป็นประจำอยู่แล้ว มาอยู่ที่ Jurassic Junction เนี่ยแหละครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ร้านกาแฟไม่อยู่นั่นนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับ สิ่งต่อมาก็คือพวงกุญแจรูปหมูนะครับที่ว่าถูกห้อยเอาไว้ นี่น่าจะเป็นสิ่งของจากร้านสวายโบวายนะครับ ร้านขายเนื้อหมู และก็เนื้อวัวของเกม ที่ไม่ว่าคุณจะไปเมืองไหนเนี่ยมันก็ต้องได้เจออยู่แล้วครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะ และชั้นต่อมานะครับ โคตรบอกเลยว่า setting แม่งไม่ได้ไปไหนไกลอ่ะ นั่นคือรูปของ Jurassic Junction ครับ T-Rex ตัวเบ้อเร่อเลยนะ แท่นบูชาแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไปตั้งอยู่ในแผนที่ใหม่ของเกมภาคสามก็เป็นไปได้ แต่ถ้าว่าจะเอาให้เข้ากับทฤษฎีที่ว่าแผนที่ไม่ได้ไปไหนไกล และก็ทีมงานนะครับ move on จากทรัมบูไม่ได้เนี่ย งั้นแท่นบูชาตรงนี้ก็น่าจะอยู่ที่โบสถ์ภาคหนึ่งนั่นแหละครับ The Church of Ascension เนี่ยแหละ ลองเดินไปดูสิครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นนะ แล้วก็ผมคิดว่า อืม โอเค โพยหมดแล้ว <laughs> ไม่น่าจะมีเรื่องอื่นเลยครับ การแตกประเด็นของเราในคลิปแรกก่อนเนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้เลย ตามที่ว่าไปเลยครับ คือพอใจกับการนำเสนอที่ใส่เข้ามา แต่ติดเรื่องในใจเหมือนกันนะก็คือ แล้วซอมบี้สัตว์ป่า มันไปไหนอะ ฮ่าฮ่าใช่ปะทำไมเขาไม่ขยี้ต่อในวันนี้วะ ไม่เข้าใจอะ ผมว่ามันควรจะนำมาใส่ได้แล้วนะ เพราะมันคือถือว่าเป็น Talk of the Town มากๆ หลายๆคนก็อยากจะเห็นแล้วก็อยากจะได้ความมั่นใจนะครับว่าคือเกมภาคเนี้ยจะมีซอมบี้สัตว์ป่าหรือเปล่า หรือว่าบางทีมันอาจจะเก็บเอาไว้ใส่ตอน gameplay trailer จริงๆก็ได้ แบบว่า gameplay trailer สิบ นาที ยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ย โอเค โอเค แบบนั้นก็ชดเชยกันได้ครับ ไม่ว่ากัน คิดถึง State of Decay คิดถึง Planet TripleP เอาไว้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ